วันนี้มาลองทำโจทย์แกรมม่าง่ายๆ 5 ข้อด้วยกันนะครับ ดูจบแล้วรับรองว่าเก่งขึ้นแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ข้อแรกนะครับ She blank a book every evening ตอบอะไรดีครับ She read, she reads, she reading, she to read ข้อนี้ตอบอะไรดีครับ ตอบข้อ B นะครับ She reads a book every evening ข้อนี้เป็นการวัดความรู้เรื่องประโยค present simple นะครับ ซึ่งเป็นประโยคที่ใช้กับเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เหตุการณ์ที่เป็นเรื่องจริง และเรื่องกำหนดการต่างๆนะครับ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้มีคำที่บอกว่า every evening แปลว่าทุกๆเย็น ซึ่งสื่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ ดังนั้นต้องใช้โครงสร้าง present simple คือประธานตามด้วย verb 1 ที่ผันตามประธานนะครับ ซึ่งข้อนี้ประธานคืออะไรครับ ประธานคือ she she ใช้คู่กับ verb 1 ที่เติม s หรือ es นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงต้องเป็น she reads ที่เติม s นั่นเองครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม She walks to school every morning เธอเดินไปโรงเรียนทุกเช้านะครับ She เป็นประธานนะครับ walks เติม s ผันตามประธานนะครับ แล้วก็มีประโยคบอกว่า every morning ก็คือสิ่งที่ทำเป็นประจำทุกวันนะครับ ใช้ present simple นะครับ ต่อมา Adam is an English teacher อดัมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องจริงหรือความจริงนะครับ ก็คือคุณอดัมเนี่ยเขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะครับ ประธานบวก verb 1 ผันตามประธาน อดัมก็คือ he เหมือนกัน He is an English teacher นะครับ อดัมก็ใช้ is นะครับ สุดท้าย Breakfast starts at 9 o'clock อาหารเช้าเริ่มเวลา 9 โมงนะครับ อาจจะหมายถึงที่โรงแรมเนาะ อาหารเช้าเนี่ยจะเริ่มเสิร์ฟ เริ่มให้บริการในเวลา 9 โมงเช้านะครับ 9 โมงตรง เหมือนกัน breakfast ก็คือคำนามเป็นประธานได้นะครับ starts เติม s นะครับ เพราะว่า breakfast ก็เหมือน it ใช่ไหม it starts เติม s นะครับ at 9 o'clock อันนี้เป็นกำหนดการนะครับที่มันจะเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ ก็ใช้ present simple นะครับ ข้อต่อมา We blank in the pool yesterday ตอบอะไรดีครับ We swim, we swam, we swum หรือว่า we swimmed ตอบข้อ B นะครับ We swam in the pool yesterday แปลว่าพวกเรา ว่ายน้ำในสระน้ำเมื่อวานนี้นะครับ ข้อนี้เป็นการวัดความรู้เรื่อง past simple นะครับ ซึ่งเป็นประโยคที่ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนั่นเอง ข้อนี้มีเหตุการณ์มีคำที่บ่งบอกว่าเป็นในอดีตไหมครับคือคำว่า yesterday ใช่ไหมครับ เมื่อวาน แปลว่าเหตุการณ์นี้เราว่ายน้ำในสระเมื่อไหร่ครับ เมื่อวาน แปลว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ในอดีตนะครับ ต้องใช้ past simple โครงสร้างคือประธานบวก verb ช่อง 2 นะครับ ข้อนี้ประธานคือ we บวก verb ช่อง 2 คือ swam นะครับ ว่ายน้ำนะครับ ช่อง 1 คือ swim ช่อง 2 คือ swam และ 3 คือ swum คำกริยานี้ไม่เติม ed นะครับ นั้นข้อ D เป็น choice ที่หลอกนะครับ ใช้การผันรูปแทน swim swam swum โอเคนะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม He played football yesterday. เขาเล่นฟุตบอลเมื่อไหร่ครับ เมื่อวานนี้ play เติม ed นะครับ ต่อมา I had breakfast alone this morning. ฉันกินข้าวคนเดียวเมื่อไหร่ครับ เมื่อเช้านี้บางครั้งอาจจะไม่ใช่ yesterday เสมอไปนะครับ แต่พูดถึงว่าเหตุการณ์เมื่อเช้านี้แปลว่ามันผ่านไปแล้วนะครับ ก็ใช้ had นะครับ ที่เป็นช่อง 2 ของ have กับ has นะครับ I had ประธานกับช่อง 2 สุดท้าย She had dinner with me last night. เธอกินข้าวเย็นกับฉันเมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้ last night แปลว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เป็นอดีตนั่นเอง ต้องใช้ she บวก verb ช่อง 2 คือ had นั่นเองนะครับ ข้อ 3 นะครับ He blank tennis in this court tomorrow. ตอบอะไรดีครับ He play, he plays, he will play หรือ he will play ตอบข้อ D นะครับ He will play tennis in this court tomorrow. แปลว่าเขาจะเล่นเทนนิสในสนามนี้วันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ โอเค ข้อนี้เป็นการวัดความรู้เรื่อง future simple นะครับ ซึ่งเป็นประโยคที่ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งข้อนี้มีคำว่า tomorrow ใช่ไหมครับ แปลว่าพรุ่งนี้ บ่งบอกว่าเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ดังนั้นต้องใช้ he will play เพราะว่าโครงสร้างของ future simple คือ ประธานบวก will แล้วก็ verb 1 ไม่ผันนะครับ สังเกตว่า he ปกติใช้กับ verb ที่เติม s ถูกไหมครับ บางคนอาจจะตอบว่า plays หรือว่า will plays นะครับ แต่ว่าเมื่อมี will มาคั่นนะครับ มีกริยาช่วย will มาคั่นเนี่ยคำกริยาที่ตามหลังจะต้องเป็น verb 1 ไม่ผันเสมอนะครับ แม้ว่าประธานจะเป็น he she it ก็ตามนะครับดังนั้นข้อนี้ประธานคือ he แต่ว่ามี will จึงต้องเป็น play ที่ไม่ผันนะครับ He will play ตัวอย่างเพิ่มเติม We will go to the beach tomorrow. พวกเราจะไปที่ชายหาดวันพรุ่งนี้ประธานคือ we แล้วก็ will บวก verb 1 ไม่ผันคือ go นะครับ แปลว่าเราจะไปวันไหนครับ วันพรุ่งนี้ ต่อมา She will meet us tomorrow night. เธอจะมาพบกับเราคืนวันพรุ่งนี้ เหมือนเดิมประธานคือ she นะครับ ตามด้วย will แล้วก็ meet คือ verb 1 ไม่ผันนะครับ อย่าลืมนะครับ แม้ว่าประธานจะเป็น he she it แต่ถ้ามี will มาคั่นนะครับ ต้องตามด้วย verb 1 ไม่ผันเสมอนะครับ โอเค ข้อ 4 นะครับ The annual meeting blank at 10:30 a.m. ตอบอะไรดีครับ began begin หรือ begins หรือ beginning ตอบข้อ C นะครับ The annual meeting begins at 10:30 a.m. การประชุมประจำปีเริ่มเวลา 10 โมงครึ่งนะครับ ถ้าเป็น AM แปลว่า 10 โมงเช้านะครับ เป็นช่วงเช้า ถ้าเป็น PM จะแปลว่า 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ข้อนี้เป็นการวัดความรู้เรื่อง present simple นะครับจำได้ไหมใช้กับเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ที่เป็นเรื่องจริงหรือเป็นกำหนดการ ข้อนี้เป็นอะไรครับ ข้อนี้เป็นกำหนดการนะครับ มีเวลาบอกเลยว่าเป็นเวลา 10 โมงเช้า 10 โมงครึ่งนะครับ โอเค โครงสร้างของประโยคคืออะไรครับ ประธานบวก verb 1 ที่ผันตามประธานนั่นเอง ข้อนี้ประธานคืออะไรครับ ประธานคือ the annual meeting การประชุมประจำปีเท่ากับ it ถูกไหมครับ he she it ใช้กับ verb 1 ที่เติม s หรือ es นั่นเองนะครับ ข้อนี้ต้องตอบ begins นะครับ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ The train departs at 6 p.m. รถไฟออกเวลา 6 โมงเย็นนะครับ เหมือนเดิมใช่ไหม PM คือตอนเย็นนะครับ AM คือตอนเช้านะครับ รถไฟออกเวลา 6 โมงเย็น อันนี้เป็นกำหนดการนะครับ ที่มีการวางไว้อยู่แล้วนะครับ ใช้ present simple ได้เลยนะครับ The train ก็เท่ากับ it ถูกไหมครับ it departs เติม s นั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ Johnny blank a lawyer for 12 years ตอบอะไรดีครับ Johnny is Johnny was Johnny were หรือ Johnny will ตอบอะไรดีครับ A B C D โอเค ก่อนจะเฉลยนะครับ ข้อนี้ในโจทย์ข้อนี้มีคำใบ้ไหมครับ คำใบ้คือ for 12 years แปลว่าเป็นเวลา 12 ปี ซึ่งเข้าใจได้ว่าไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน แต่พูดถึงระยะเวลา 12 ปีถูกไหมครับ ซึ่งเป็นไปได้ 2 ทางคือ 1 ถ้าไม่เป็นอนาคต 12 ปีข้างหน้า ก็ต้องหมายถึง 12 ปีที่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นข้อ A ที่เป็น verb to be ครับ ต้องใช้กับอะไรครับ เหตุการณ์ปัจจุบันก็ผิดไปนะครับ อนาคตอันนี้ was กับ were เป็นช่อง 2 ของ verb to be is am are ถูกไหมครับ was were ส่วน will เป็นอนาคตอนาคตหรือเปล่าครับ อนาคตคือใช้กับเหตุการณ์ในอนาคตจะเป็น will บวก verb 1 ไม่ผัน ใน choice นี้มี verb มาให้ไหมครับ ไม่มีนะครับ ในโจทย์ล่ะ a lawyer ก็ไม่มี verb มาให้นะครับ will ใช้เปล่าๆไม่ได้นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดไป เหลือ was กับ were นะครับ แปลว่าข้อนี้เป็นประโยคที่พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะครับ ใช้ past simple ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต โครงสร้างคือ ประธานบวก verb ช่อง 2 ประธานข้อนี้คืออะไรครับ คือคุณจอห์นนี่นะครับ จอห์นนี่เป็นผู้ชายเป็นชื่อคนนะ ก็น่าจะเป็น he นะครับ he she it ใช้คู่กับ is หรือว่า was นั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ B นะครับ Johnny was a lawyer for 12 years. จอห์นนี่เนี่ยเป็นทนายความมาเป็นเวลา 12 ปีนะครับ โอเค มาทบทวนว่าวันนี้เรียนอะไรบ้างนะครับ อันแรกคือ present simple นะครับ ใช้กับเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นเป็นประจำ เหตุการณ์ที่เป็นเรื่องจริง หรือกำหนดการต่างๆนะครับ โครงสร้างคือประธานบวก verb 1 ที่ผันตามประธาน เช่น She walks to school every morning. เธอเดินไปโรงเรียนทุกเช้า ต่อมาเป็น past simple นะครับ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต โครงสร้างคือประธานบวก verb ช่อง 2 นะครับ เช่น I had breakfast alone this morning. ฉันกินข้าวเช้าคนเดียวเมื่อเช้านี้นะครับ แทนที่จะเป็น I have ก็เป็น I had นะครับ ที่เป็น verb ช่อง 2 ของ have นั่นเองนะครับ สุดท้าย future simple นะครับ ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง โครงสร้างคือประธานบวก will บวก verb 1 ไม่ผันนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวอย่างเช่น She will meet us tomorrow night. เธอจะมาพบกับเราคืนวันพรุ่งนี้ She บวก will บวก verb 1 ไม่ผันนะครับ แม้ว่าประธานจะเป็น she ที่ปกติใช้ verb เติม s ก็ตาม แต่ถ้าเกิดมี will มาคั่น verb ที่ตามมาต้องเป็น verb 1 ไม่ผันเสมอนะครับ